สวัสดีค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ยืนอยู่ Church of Tom Thomas นี่ค่ะ เป็นโบสถ์ซันทเลียนโบสถ์เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพื้นที่นี่มันเป็น มันเป็น มันเป็นอหย่างสนามหญ้าอ่า เคยมาเก็บเห็ดนะพี่น้อง วันนี้สิย่างหามึงว่าเห็ดออกบ่พี่น้อง มามาเก็บเห็ดนำกัน ตะกี้มาเก็บนี่ มันจะออกหลายเด้พี่น้องจ๋าเอาลงเอาลงจะยางมาไกลสักหลาย มันจะออกหลายแต่ว่าพี่หนีมาเมืองซื่อ อันนี้เป็น church พี่น้องจ๋าเป็น church เป็นโบสถ์นะพี่น้อง ได้พาเก็บเห็ด ขอบคุณหลายๆ เป็นโบสถ์พี่น้องเซนเซนเซนต์ทอมัส นี่อันนี้เป็นมันเป็น church เก่า church เก่า อืม พาพี่น้องมาเก็บเห็ด อ่าเคยมาเก็บอยู่ อ่าปีก่อนๆนั่นจ้ะมันสิออก แต่ว่ามื้อนี้สงสัยบ่มีเห็ดจักดอกพี่น้องจ๋า นะคะมันออกมันก็สิออกไอ้ไปพุ่นเด้พี่น้อง มันสิออกแบบ ไปตามพุ่นล่ะ อืม ตามป่าหญ้าป่าหยัง โอเค เดี๋ยวป้าขอเวลาอีก เพิ่นปล่อย อันนี้มันเป็นแยกเด้อพี่น้องจ๋าแยกสัญจร แยกสัญจร เนี่ยค่ะมัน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 บ่เอา มันบ่เอานะพี่น้องหันเอาเลย มันก็สิออกออกทั่วทั่วแหละ ไอ้นกนกนก นี่เขาเจ้าสิมา church เนาะพี่น้องเนาะ church ก็คือโบสถ์เนาะเขาเจ้าสิมา สวดวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยัง แต่ว่าเราก็สิเข้าไปอยู่จ้ะ หาหาเห็ดก่อนจั่งเข้าไป โอ้บ่มีจักดอก บ่เป็นหยัง ยามมันเอาพู้นล่ะพี่น้องมันจั่งสิออก มันสิออกตามนี่แหละ ตามพื้นนี่แหละจ้ะ ตะกี้ตาเคยพามาเก็บอยู่ <laughs> ตาเคยพามาเก็บ ปีมันออกหลายๆเนาะพี่น้องเนาะพากันจอดรถแล้วก็ออกเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้จอดรถแล้วก็มาเก็บ โอเคอ่าพามาเมืองซื่อๆ เมือง church ซื่อๆ แล้วก็ ร้านนี้มั้งนะ ใต้ต้น ต้นไม้โอ๊กพี่น้อง นี่ต้นไม้โอ๊ก นี่ อู้ใบบักหลายล่ะ หน้านี้เดือนนี้แหละพี่น้อง เห็ดมันออกเนาะ แต่ว่า หมองนี้บ่มี อู้พาพี่น้องว่าย่างว่าย่างออกกำลังกายซื่อ พี่น้องถูกถึกตัวแล้ว ค่ะ อันนี้หมองหมอง service อันนั้น โอเคนะพี่น้องเด้อ พี่น้องอันนี้หมองอัน นั่นนี่จ้ะหมองฝังไอ้กระดูกไอ้คนที่สำคัญน่ะนะ ของของคนที่อยู่ออกแลนด์น่ะจ้ะ มันฝังไว้ใกล้ๆ church วันนี้ขอบคุณหลายๆ หาเห็ดแล้วบ่ได้ <laughs> ขอบคุณค่ะ เมื่อก่อนป๊าป๊านะ เคยพามาเก็บเห็ดนะ เนี่ย วันนี้ไม่มีเลยป๊าป๊า ขอบคุณนะคะ บาย